เหตุผลที่ Willam Afton เริ่มจัดการเด็กทีละคนนั้นมันมีสาเหตุจากอะไรแล้วเป้าหมายของเขานั้นคืออะไรกันแน่นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV เช่นเคย วันนี้เราจะมากลับมาในสู่ของโดนเนื้อเรื่องของ FNAF กันต่อ ตัวละครตัวร้ายที่เรารู้จักกันดีก็คือเจ้า Willam Afton เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นต้นเหตุในการเกิดเรื่องราวต่างๆในเกม FNAF เลยนะ เพราะว่าตัวละครอย่าง Willam Afton เนี่ยจัดการเด็กตั้งแต่เริ่มต้นของเกมภาคแรกเลยจนถึงภาคล่าสุดอย่าง Security Breach และเขามักจะกลับมาเสมอนะครับตามคำพูดที่เขาพูดว่า I always come back ซึ่งผมจะขอสรุปก่อนแล้วกันว่า Willam Afton เนี่ยเป็นหนึ่งในฆาตกรนะครับที่ได้จัดการเด็กแล้วก็จับยัดเข้าไปในหุ่น animatronic จนมันมีชีวิตขึ้นมานะฮะโดยที่เขาเนี่ยมักจะใส่ชุดตุ๊กตากระต่ายอย่าง Spring Bonnie แล้วก็เข้าไปไล่จัดการเด็กนะครับโดยที่ในตอนแรกเนี่ยเขาจัดการเด็กไป 5 คน แล้วก็จัดการสุนัขไป 1 ตัวนะฮะแล้วก็ในเหตุการณ์ต่อมาเขาก็มีการจัดการกับคนไปอีกหลายคนด้วยกันนะครับที่ต้องเสียชีวิตไป จุดเริ่มต้นของตัว Willam Afton ที่กลายเป็นคนวิกลจริตนะครับเราสันนิษฐานมาได้ประมาณ 2-3 เคสด้วยกันก็คือเป็นที่ตัวเขาเองนะครับแล้วก็เขาไปเจออะไรบางอย่างทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะทดลองกับบางสิ่งบางอย่างนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาไปเจอกับเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจนะครับเราจะมาเริ่มกันที่อันแรกก่อนละกันตัวเขาเป็นคนวิกลจริตเองนะครับผมคิดว่าถ้าสมมติเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย Willam Afton นะครับอาจจะต้องจัดการเด็กไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ห้ามให้ตำรวจจับได้แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่า Willam Afton นะครับได้จัดการแค่จำนวนเท่ากับหุ่น animatronic ที่ในร้านอาหารนี้มีนะครับสังเกตได้ว่านี่เป็นสิ่งที่แปลกมากๆเลยโดยเฉพาะจุดเริ่มต้นของ Willam Afton เนี่ยก็คือการเก็บสุนัขไป1ตัวนะครับผมโดยที่ตัวละครสุนัขนั้นได้ไปสิงอยู่ในร่างของแมงเกิลด้วยนะฮะเจ้าของสุนัขอย่างซูซี่นะครับก็กลายเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูก Willam Afton จัดการเหมือนกันแล้วก็ถูกจับยัดเข้าไปในหุ่น animatronic อย่างชิก้าแล้วก็มีตัวละครอื่นๆ5คนด้วยกันนะครับที่กลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายแต่ขั้นตอนการจัดการเด็กของ Willam Afton จะแปลกไปจากคนอื่นๆนะครับนั่นคือเขาจะหลอกล่อให้เด็กมีความสุขก่อนสร้างความสนุกแล้วก็เหมือนกับจะหลอกล่อให้เด็กโดยการใส่ชุด Spring Bonnie แล้วก็จัดการเด็กตอนที่เด็กนั้นมีความสุขนั่นเองนะครับที่จะแตกต่างจากสิ่งที่ คนทั่วไปทำนะครับนั่นคือการสร้างความหวาดกลัวก่อนแต่ว่าอันนี้เข้ามาในรูปแบบของคนที่เป็นมิตรแล้วก็ค่อยๆจัดการเด็กไปทีละคนนั่นเองนะฮะ จนเขาได้ไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่า Remnant ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Remnant ก็คือเหมือนกับเป็นดวงวิญญาณที่เคียดแค้นนะครับได้เข้าไปสิงอยู่ในร่างของหุ่น animatronic แต่ละตัวจนทำให้มันมีชีวิตขึ้นมานะครับซึ่ง Willam Afton ก็ได้เห็นว่าพลังงานอันนี้มันสามารถทำให้เขาเนี่ยมีการสร้างความเป็นอมตะของตัวเองได้นะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เขานั้นเริ่มทดลองกับ เด็กที่ถูกฆ่าตายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังไปทดลองกับภารโรงแล้วก็ภรรยาของตัวเองด้วยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นโศกนาฏกรรมที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งเกินการควบคุมของ Willam Afton นะครับจนกระทั่งเขาเนี่ยสุดท้าย Willam Afton ก็จะถูกเจ้าวิญญาณ Remnant ทั้ง5ตัวนะครับทำการไล่ให้เขาไปอยู่ในหุ่นอย่าง Spring Bonnie เสร็จแล้วเขาก็ถูกฆ่าตายนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าไอ้สิ่งที่เป็นดวงวิญญาณเนี่ยก็ได้ทำงานในตัวเขาเหมือนกันนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้เหมือนกับวิจัยอย่างสมบูรณ์แล้วนะว่า การที่ตัวเขาเนี่ยไปติดอยู่ในหุ่นของ animatronic เนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยได้ถูกสิงเข้าไปในร่างนั้นโดยที่ใช้พลังงาน Remnant เหมือนกันนะครับต่อมานะครับก็จะมาดูกันว่าสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจของวิลเลียมอัฟตันไปเจออะไรบ้างนะครับ วิลเลียมอัฟตันเจอกับเหตุการณ์ที่อลิซาเบธอัฟตันนะครับได้ถูกฆ่าตายนะครับก็คือลูกสาวของเขาโดยที่เขาเนี่ยก็ผิดพลาดที่ให้อลิซาเบธไปอยู่กับ หุ่น animatronic อย่าง Circus Baby นะครับส่วนต่อมาก็คือตัวอีวานอัฟตันเนี่ยถูกฆ่าตายโดยที่ไมเคิลอัฟตันลูกชายของตนเองนะครับแกล้งแล้วก็บูลลี่น้องนะครับจนกระทั่งน้องเนี่ยเสียชีวิตเลยโดยที่โดนเจ้าตัวแฟสแบร์ขย้ำคอนะครับแล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์ Bite of 83 หลังจากนั้นเนี่ยทำให้วิลเลียมตันก็เริ่มสูญเสียความเป็นคนขึ้นมานะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังไปเจอกับสิ่งที่กระทบกระเทือนใจเขาอีกมากกว่าเดิมอีกก็คือว่าเขาถูกขับไล่ออกจากร้านอาหารเฟรดดี้แฟสแบร์นะครับโดยที่เฮนรี่นะครับก็เป็นคนไล่เขาออกไปนั่นเองซึ่งนั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้วิลเลียมก็เลยจัดการลูกของเฮนรี่เพื่อแก้แค้นนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งทำให้เป็นการกระตุ้นจิตใจว่า โดยสรุปนะครับวิลเลียมอัฟตัน ได้จัดการทั้งหมาแล้วก็เด็กไปทั้งหมดด้วยกันอยู่ประมาณ17คนนะครับโดยที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้นั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าวิลเลียมอัฟตันอาจจะมีเป้าหมายที่เขาคิดว่าวิญญาณอย่าง Remnant นะครับถ้าสมมติเข้าไปสิงในร่างของหุ่น animatronic เนี่ยมันจะกลายเป็นชีวิตที่อมตะขึ้นมานั่นเองนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับไมเลโอเนตได้ให้ของขวัญหรือว่าชีวิตใหม่กับหุ่นทั้ง5ตัวนี้นะครับทำให้หุ่นตัวนี้นะครับกลายเป็นหุ่นที่จะพยายามไล่ล่าวิลเลียมอัฟตันนั่นเองนะครับแล้วก็มีความแค้นกับตัวของเขาด้วยนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับวิลเลียมอัฟตันก็เลยคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่ work เท่ากับว่าเขาต้องลองสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับนั่นก็คือการสร้างหุ่นซีรีส์อย่าง Funtime ขึ้นมานะครับทำให้นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่า จริงๆแล้ววิลเลียมอัฟตันเนี่ยอาจจะมีแผนอย่างอื่นนอกจากการที่เขาไปหลอกล่อเด็กแล้วก็จัดการนั่นเองนะครับผมคิดว่ามันต้องมีสาเหตุที่ทำให้วิลเลียมอัฟตันนะครับกลายเป็นคนแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับนอกจากการที่เขานั้นสูญเสียครอบครัวมันน่าจะมีการทดลองที่เขาพยายามจะทำตั้งแต่ภาคแรกแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องราวทั้งหมดในเกม FNAF ที่มีการเล่ามาตั้งแต่ภาคที่1ถึงภาคที่6เนี่ย ในภาค Help Wanted มันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องโกหกนะครับแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นของเรื่องราวของวิลเลียมอัฟตันเนี่ยถ้าเราดูกันจริงๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นว่าตัวละครอย่างวิลเลียมอัฟตันอาจจะเป็นคนดีก็ได้และถูกใส่ร้ายโดยตัวเฮนรี่หรือว่าตัวละครอย่างวิลเลียมอัฟตันเนี่ยก็อาจจะมีสาเหตุบางอย่างที่เขาต้องการที่จะใช้ดวงวิญญาณของเด็กมาเพื่อที่จะชุบชีวิตตัวเองนะครับซึ่งเขาก็ทำสำเร็จจริงๆด้วยนะครับว่าตัวละครเบิร์นแชปก็กลับมาใช้งานได้ครั้งหนึ่งนั่นเองโดยที่สุดท้ายแล้วเราก็ได้รู้ว่าตัว The Blob นะครับถ้าไม่มีดวงวิญญาณหรือว่าไม่มีสิ่งใดๆที่มีความโกรธแค้นวิลเลียมอัฟตันหรือว่าเจ้าตัวเบิร์นแทรปเนี่ยมันจะเข้าไปขย้ำคอแบบในเกมฉากจบหรือเปล่านะครับนั่นก็เป็นส่วนที่ สันนิษฐานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาในภาคที่1ถึงภาคที่ 6 อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าเบิร์นแท็บนะครับหรือว่าวิลเลียมอัฟตันเนี่ยได้จัดการเด็กจริงๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะให้อภัยเลยนะครับสิ่งที่วิลเลียมอัฟตันได้ทำขึ้นมาให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกม FNAF ทุกๆภาคนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดซีรีส์ FNAF ขึ้นมา แล้วก็ทำให้เป็นที่รู้จักนะครับในฐานะของตัวร้ายในเกม Five Nights at Freddy's นั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าวิลเลียมอัฟตันนะครับอาจจะมีอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือเขาต้องการที่จะนำครอบครัวเขากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะทั้งตัวละครอย่างอีวานอัฟตันไมเคิลอัฟตันอลิซาเบธอัฟตันแล้วก็บอโรราหรือว่าเจ้าตัวภรรยาของวิลเลียมอัฟตันจะพาคนในครอบครัวกลับมาแต่จะกลับมาในรูปแบบของหุ่น animatronic แล้วนะสิถือว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะฮะ โอเคครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ว่าสุดท้ายแล้ววิลเลียมอัฟตันนะครับจริงๆแล้วเขาโผล่มาใน cameo ของนิยายในตัวของเกมมากมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วยังคงปิดปริศนาตัวเขาอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเพื่อเขียนอย่างไรก็ทิ้งคอมเมนต์กันไว้นะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ